ไม่มีอะไรมากนะครับพี่หนุ่มจะพาชม พฤติกรรมการตั้งด่าน แบบใหม่ ของ นโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านผบ.ตร.ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ดูเอานะครับ นโยบายของท่าน ผบ.ตร.ตั้งแม่งตรงไฟแดงเลย ตรงนี้มันคือ เลนซ้ายเนี่ยมันต้องผ่านตลอดนะสำหรับคนที่จะตรงไปสาริกา ก็ตั้งแม่งไฟแดงเลย นี่แยกไฟแดงนะครับหนุ่มติดไฟแดงอยู่นะ เห็นไหม ตั้งแยกไฟแดงเลย เอากับเขา เอากันกับเขา เฉียวๆให้เห็นหน่อย ตั้งแม่งเนี่ย ไฟแดงเลยนะ คือตั้งด่านเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่แยกไฟแดงเลยเนี่ย จากเลนซ้ายผ่านตลอดก็กลายเป็นผ่านตลอดไม่ได้เนาะ บีบมันเข้ามา ผู้ควบคุมด่านร้อยตำรวจโทวิชัยชัยรังสีแจ้งพันตำรวจเอกพันตำรวจตรีอิทธิพรโพทองนะครับท่านผู้บังคับการ ภูธรจังหวัดนครนายก ก็ขอสอบถามว่าตั้งด่านตรงแยกไฟแดงเนี่ย ซึ่งเลนซ้ายกำหนดไว้ให้ผ่านตลอดเนี่ย แล้วมันยังไงวะเนี่ย นโยบายใหม่ตั้งแยกไฟแดงเลย
เชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลย ลองไปถ่ายด้านหน้าดูได้
อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับเราอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะ จะได้ชัดๆว่าเราก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
ผมเป็น FC พี่นะ
ขอบคุณมากครับแต่เราไม่ใส่หมวกเนาะ นโยบายสวยหรู แต่การกระทำ ข้างหน้า150 เมตรถึงไหม ป้ายมันต้องอยู่150 เมตรมันตรงนี้เนี่ย โปรดชะลอความเร็ว กวดขันวินัยจราจรแล้วแอลกอฮอล์ มาเป่าแอลกอฮอล์อะไรเวลาเช้าอย่างนี้ ดูดิ มาเป่าแอลกอฮอล์เวลาเช้าอย่างนี้นะ กวดขันวินัยจราจร ก็ บันทึกไว้ครับเทศบาลเมือง นครนายก วันนี้ท่านจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ ขอบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ ตั้งด่านแยกไฟแดง ก็เพิ่งเคยเห็นปรากฏเนี่ยแหละครับ นโยบายของท่านสวยหรู แต่การกระทำมันดูแปลกๆ ก็เขียนใบสั่งนะครับใช่ไหมพี่ทำไมพี่เขียนใบสั่งแล้วก็ไปจ่ายที่อื่นก็ได้ถูกไหม ถูกไหมฮะ เขียนใบสั่งแล้วจ่ายที่อื่นก็ได้อันนี้คืออาการอำนวยความสะดวกเราพร้อมจ่ายที่นี่ก็จ่ายถูกไหมฮะ
ที่นี่ไม่มีจ่ายจ่ายที่โรงพัก
เอาไปจ่ายที่โรงพักเขียนใบสั่งก่อน ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับใส่หมวกกันน็อกด้วยครับวินัยจราจร ถูกไหมฮะ ถูกนะครับท่าน อันนี้เราช่วยประชาสัมพันธ์ ไม่มีใบขับขี่ไม่มีหมวกกันน็อก นะครับ แต่ตั้งด่านแยกไฟแดงผมให้พิจารณาไว้หน่อยนะ เอาหัวหน้าใช่ไหมหัวหน้าอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถามนะ
เดี๋ยว ว่าไงพี่
สวัสดีครับท่าน มีสมุดเล่มเหลืองไหมฮะ
เฮ้ยอันนี้เอาไว้สั่งอย่างเดียว
เอาไปสั่งอย่างเดียวนะเอาไปสั่งอย่างเดียวมันไม่จำเป็นต้องมาจ่ายตรงนี้ก็ได้
เราไม่ได้ปรับที่นี่
ไม่จำเป็นต้องจ่ายในนี้ก็ได้นะ
คือเราทำคำสั่งเทศกาล
ถูกไหม เอารู้
พี่
ครับรู้ครับรู้ครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ผมด้วย
รู้ครับประชาสัมพันธ์ใส่หมวกกันน็อกตรวจไขวินัยจราจร
เพราะว่าตอนนี้มัน ไม่มีอะไรเลย
ลุงเข้ามาไม่มีอะไรเลย แล้ว
จะเขียน
ได้ใบสั่งยัง
ยังก็เพิ่ง
เขียนใบสั่งแล้วไปจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้นะ
ภายใน 7 วันอ่ะ
ไม่ ภายใน7 วันนะขออนุญาตรูปอะไรเนี่ย
รูปด่าน
รูปด่าน
รูปแบบ
รูปแบบของด่าน ด่านตัวใหม่ต้องมีกล้องวงจรปิด มีไหมป๋า
ไอ้กวดขันวินัยจราจรไม่ต้องมีก็ได้เรามีไอ้นี่อยู่แล้ว
เรามีหมวก
มันมีหมวกมีป้าย
มีเชือกคุณดัน
แต่ถ้าเกิดไอ้ใหญ่ๆก็ต้องมี
ใหญ่ๆต้องมีนะใหญ่ๆต้องมีโอเค ก็โดนข้อหาอะไรป๋า
นี่ไงหมวก
หมวกก็เขียนใบสั่งป๋าไม่ต้องเรียกเข้ามาคุยในนี้หรอก
จับเลย
ไปจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้
จ่ายภายใน7 วันอ่ะ
มีตังก็ไปจ่ายจ่ายสน.ใกล้บ้านจ่ายอะไรก็ได้
เลข 13 หลักจำได้ไหม ต่อบัตร
บัตรประชาชน
ไอ้พี่ ประชาสัมพันธ์ให้ผมด้วย
ประชาสัมพันธ์ผมประชาสัมพันธ์อยู่
เพราะว่าไอ้ช่วงถึงวันที่16เขาจะปิด
โอเคโอเค ก็เขียนใบสั่ง ก็ขอความร่วมมือนะครับประชาชนทั้งหลายนะครับ ถ้าเราไม่ใส่หมวกกันน็อก ถ้าเขาตั้งด่านนี่โดนกันอย่างเดียว
ผมบอกกันนะครับพี่ครับ
โอ้โหนี่อันตรายด้วยครับพี่ น้องๆเด็กๆนะ
วันนี้บ้านนาก็โดนเสียชีวิตรายหนึ่ง
เยอะเยอะเยอะพี่หนุ่มเข้าใจแต่ทีเนี้ย แหมมันรู้สึกขุ่นข้องหมองใจ
พี่มันสำคัญพี่
แล้วเราก็
ประชาสัมพันธ์เรื่องหมวกกันน็อกเลยพี่
เข้าใจ ประชาสัมพันธ์อยู่แต่ขุ่นข้องหมองใจว่าแหมเราไม่มีจุดที่มันตั้งด่านได้ดีกว่านี้เหรอ
ก็ตรงนี้เป็น
สี่แยกไฟแดง
ตรงนี้ก็เป็นการอันนี้ก่อนพี่เพราะว่าหนึ่งก็ส่วนมากก็สัญจรไปมาเป็นการประชาสัมพันธ์ไปด้วยอะไรอย่างนี้ไปด้วยคนสัญจรไปมา
เข้าใจ ประชาสัมพันธ์เยอะๆนะ ประชาสัมพันธ์เยอะๆไหนลองประชาสัมพันธ์ดิ
สวัสดีครับ
ลองประชาสัมพันธ์
ขออนุญาตนะครับ หมวกมีไหมจ๊ะ มีแสดงใบขี่มีไหมครับมีใบขี่ไหมอย่างขั้นต้นเลยพี่อันดับแรกเลยหมวกกันน็อก
ขั้นต้น อันดับต้นหมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่ไม่มี
ใช่ หมวกกันน็อกสำคัญที่สุดที่ตำรวจจะฟิกนะครับพี่
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เรา
แบบนี้โอเคครับแบบนี้โอเคนะครับ
ว่ากล่าวตักเตือนได้ไหม
พี่บางทีการว่ากล่าวเนี่ยพี่ต้องดูด้วยว่าหนึ่งก็คือว่าหมวกกันน็อกเนี่ยครับนะพี่มีความสำคัญหนึ่ง
จุดประสงค์ โอเคเข้าใจ อ้าวเอาหมวกกันน็อกมีก็ใส่ดิครับ ให้ใส่ไปให้ใส่แล้วใส่ไป
เอาพี่ด้วย
ถูกไหมคนซ้อนก็สมควรใส่นะพี่นะอันตรายนะ
เดี๋ยวจะ
ก็เดี๋ยวให้
ว่ากล่าวตักเตือนมีหมวกกันน็อกก็ใส่ซะ
ไปก่อนนะครับนะ
มีหมวกกันน็อกไหมอยู่ข้างในมีไหม
มองน้อยอยู่วิไลครับ
แล้วมันไม่เอาออกมาด้วยอ่ะ
ครับ
ไม่เอาออกมาด้วยอ่ะ
นี่รีบมาเอาใบเสร็จครับ
หนุ่มมีแสดงมีใบขี่ไหม ขั้นต้นกันก็นี่แหละครับพี่
ใช่ใช่ขั้นต้น
เอาไว้ผมรายงานบ้างนะมันไม่ต้องมีผลงานจับกุมรายงานเขาด้วย
ตามสบายครับ
ไม่ใช่หรอกพี่อย่าเพิ่งไปปล่อยทั้งหมด
ตามสบายตามสบายตามสบาย
เดี๋ยว <laughs> อย่าให้ผมไว้รายงานทั้ง 10 ราย
ตามสบายผู้กองแต่ผมแค่ถามอย่างเดียวว่าแหมตั้งด่านไฟแดงมันเหมาะสมไหม
20 ราย
นะ
รอไป
ถูกไหมฮะ
นโยบายใหญ่ครับ
เอามี ใบอนุญาตตั้งด่านไหมที่ว่าขออนุญาตตั้งด่านตรงเนี้ยมีไหม
อะไรนะครับ อ๋อคุณต้องไปติดต่อทางโรงพักนะครับผมไม่มีหน้าที่ที่ต้องตอบนะครับ
โอเค โอเค
พี่เขามีแผนอยู่แล้วครับพี่
ผมก็มีแผนอยู่แล้วผมไม่มีหน้าที่ต้องตอบคุณนะครับใช่ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปติดต่อที่โรงพัก เดี๋ยวไปติดต่อโรงพักนะ
แต่ตอนนี้จะคุยกับผมเยอะผมทำงานอยู่นะครับ
โอเคเชิญเชิญเชิญ
ผมขอทำงานก่อนนะครับ
เชิญเดี๋ยวไปติดต่อโรงพัก พี่หนุ่มไปหมดแหละบอกให้ไปไหนไปหมดอะ
ประชาสัมพันธ์เรื่องหมวกดีกว่า
โอเคประชาสัมพันธ์เรื่องหมวก
ประชาสัมพันธ์เรื่องความปลอดภัยดีกว่านะครับ
เรื่องใบขับขี่เรื่องหมวกสำคัญ โอเคโอเคโอเค
เพราะว่าใกล้เทศกาลนะครับนะ
จบจบ โอเคจบจบจบ เดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมไปโรงพัก ไปขอว่าขอใบไอ้คำสั่งอนุญาตตั้งด่านให้ตั้งตรงนี้หรือเปล่านะโอเคนะ คือแบบ มันน่าจะต้องมีจุดที่มันดีกว่านี้ในการตั้งด่านเอาง่ายๆประชาสัมพันธ์ไปนะ หมวกกันน็อก ใบขับขี่เนี่ยประการแรกต้องมี คุณไม่มีคุณโดนเรียกนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขอดูใบอนุญาตตั้งด่านที่สน.แหมแต่พี่หนุ่มแม่งวันนี้ธุระ เยอะซะด้วยดิ จริงๆ จริงๆไม่ได้อยากจะ ลงไปถามอะไรมากมายเลย มีธุระปะปังที่ต้องรีบไปด้วย แต่ พอเห็นแล้วมันรู้สึก หงุดหงิดไหมเฮ้ยตั้งด่านแยกไฟแดง ได้ด้วยเหรอวะ มันน่าจะมีจุดอื่นที่ดีกว่านี้เพราะหนึ่งนะคุณแค่เขียนใบสั่งคุณไม่ได้มานั่งจับปรับเขาไม่จำเป็นว่าต้องมี ห้องหับอำนวยความสะดวกห้องแอร์เย็นๆหรอกนะ ในการตั้งด่านเนี่ยคุณก็ต้อง คำนึงถึง ความถูกต้อง ไม่ใช่เอาความสะดวกส่วนตน ในการตั้งด่านเนี่ย แต่เห็นแล้วมันรู้สึก หงุดหงิดหัวใจ ว่าเฮ้ย ในการตั้งด่านเนี่ย คุณต้องมีอะไรบ้าง นโยบายของท่านผบ.ตร.ก็โอเคสำคัญนะครับใกล้เทศกาล สงกรานต์ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับ ให้น้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ 1. ใส่หมวกกันน็อกนะครับ 2. พกเอกสารติดตัวไว้ด้วยนะครับอย่างเช่นใบขับขี่สำเนาทะเบียนรถนะครับรถคุณอย่าแต่งมากแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ อย่าให้มันท่อดัง เราปฏิเสธการตั้งด่านไม่ได้นะครับ แต่ เราก็ต้องถูกต้องแล้วก็วิ่งเข้าหาด่านนะครับแล้วก็มีข้อคำถามถามไปว่าด่านเนี่ยตั้งตรงนี้มันเหมาะสมหรือครับ มันสี่แยกไฟแดงนะครับมันสัญญาณไฟ อันตรายนะครับพอถึงเวลาปุ๊บในการตั้งด่านถ้าเกิดอุบัติเหตุมีการชนกัน เห็นคุณเก็บด่านโดยที่ไม่มีความรับผิดชอบต่ออุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นสักที บางครั้งมีถึงผู้เสียชีวิตคุณก็เก็บด่านหายไปเฉยๆนะครับจริงๆเนี่ย แหมจะพูดอะไรมากกว่านี้มันก็กลายเป็น ไปตั้งแง่กับเขาแต่โอเคฝากไว้นะครับ เทศบาลเมือง นครนายก วันนี้มีการตั้งด่านกวดขันวินัยการจราจรอย่างเดียวนะวินัยจราจรที่ป้ายที่เขียนไว้มีเป่าแอลกอฮอล์กับวินัยจราจรแต่ใครจะมาเป่าตอนเช้าๆวะถูกไหมโอเคก็วินัยจราจรนะครับท่านสามารถตรวจสอบยอดรายได้ค่าปรับของท่านในวันนี้ได้นะครับ ปรับไปกี่คนออกใบเสร็จกี่ใบท่านได้ 50% นะครับ เพื่อกลับนำกลับมาพัฒนาเทศบาลเมืองนะครับ เพราะเทศบาลเมืองมันเละเทะเหลวแหลกเหลือเกินนะครับ รายได้พวกนี้มันสามารถเอามาให้ท่านปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ งานจราจรในพื้นที่ได้นะครับ ส่วนแบ่งค่าปรับของวันนี้พี่หนุ่มก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็ไปถามกันเองนะครับ มันอาจจะได้แค่1,000ก็ได้นะ <laughs> โอเคพี่หนุ่มมีเรื่องต้องรีบไป ฝากไว้แค่นี้นะครับประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า ฟังคลิปกันให้จบนะครับพี่หนุ่มประชาสัมพันธ์นะครับ การตั้งด่านเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่เรา ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ มีสำเนาบัตรประชาชนถูกต้องนะครับสำเนาบัตรใบขับขี่สำเนาทะเบียนรถขอโทษทีไม่ใช่บัตรประชาชนนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ติดบัตรประชาชนไว้ด้วยครับเขาได้เขียนหมายเลข13หลักของท่านได้นะครับ แต่คำถามก็คือ จุดในการตั้งด่านมันเหมาะสมหรือไม่มันเหมาะสมหรือไม่นโยบายของท่านผบ.ตร.เนี่ยเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยเหรอครับว่าตรงสี่แยกไฟแดงก็ตั้งด่านได้ เดี๋ยวพี่หนุ่มมีเวลาขากลับเดี๋ยวจะแวะนี่สภ.เมืองนะครับ เดี๋ยวจะแวะนะครับท่านอิทธิพร จะดูซิว่านโยบายของท่านในคำสั่งเนี่ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับสวัสดีครับ